เอาละครับคุณผู้ชมคลิปนี้อยู่กับรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ที่ราคาเท่ารถเก๋งอีโคคาร์นะครับ Ford Ranger ครับ สองจุดสอง นะฮะคันนี้เป็น Wildtrak นะครับปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นะครับเสนอขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผู้ชมถือว่าราคาถูกสุดๆนะครับสภาพผิวบอดี้สวยงามนะครับคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะฮะเกียร์ออโต้ครับนี่นะเบาะเนี่ยเขาสลักคำว่า Wildtrak เลยนะครับ คันนี้ครับกับเลขไมล์หนึ่งแสนกับอีก หมื่น โลนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไปชมทั้งรายละเอียดฟังก์ชันออปชั่นภายนอกภายในนะครับแล้วก็พาดูตะเข็บแม่น้ำโครงสร้างรอบคันกันด้วยรถสวยจริงๆครับเอาไปใช้งานทำมาหากินกันหรือว่าขับขี่ในครอบครัวก็ตอบโจทย์นะครับใครสนใจครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายรถกระบะนะครับคลิปนี้ผมมีรถกระบะยกสูงเกียร์ออโต้มาแนะนำครับเพราะว่าราคาของเขาถูกจริงนะฮะอยู่กับ Ford Ranger ครับ สองจุดสอง นะฮะคันนี้เป็น Wildtrak ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก นั่นเองนะครับคันนี้ฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เดือนละ แปดพัน นะครับหกปีนะคุณผู้ชมนะครับปกติเนี่ยผมจะคิดเรทดอกเบี้ยให้นะครับในเรทเจ็ดปีนะครับคันนี้ผ่อนแค่หกปีเดือนละ แปดพัน ถือว่าคุ้มจริงในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะคันนี้นะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปชมนะครับว่ากระบะสี่ประตูออโต้คันนี้นะครับให้ฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างสำหรับ Ford Ranger ปี สิบห้าจุดสิบหก นะครับเดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันด้วยเหมือนผู้ชมเนี่ยเข้ามารับชมตัวรถที่บริษัททออโต้ด้วยตัวเองนะครับพาชมทุกซอกทุกมุมนะครับประกอบการตัดสินใจของพี่ๆนะครับ Ford Ranger คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะฮะเป็นตัว Wildtrak ยกสูงนะครับสี่ประตูนะฮะเกียร์ออโต้นะครับไฟหน้าครับได้เป็นโคมไฟ multi-reflector นะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวไฟหรี่ครบเลยนะครับไฟตัดหมอกก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยซ้ายขวานะครับนี่นะกระจังหน้านะครับสีเทาดำแบบนี้สวยๆพร้อมโลโก้ Ford ใหม่ๆนะครับคันนี้เดิมนะฮะคันนี้แบบว่าไม่มีแต่งไม่มีดัดแปลงตัวรถมานะครับรถเดิมๆเป็นรถบ้านมือเดียวครับที่สบายใจได้นะฮะรถเนี่ยเกรด A นะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับคันนี้ได้เป็นสีดำนะฮะสีดำนะครับ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงสีสวยแบบนี้ครับชมนะฮะไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดนะครับคันนี้สีผิวพรรณบอดี้เก็บงานมาให้เนียนกริบเลยนะครับบริเวณซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีครับเหลี่ยมสันคมด้านข้างนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับนี่นะฮะ สองจุดสอง นะครับเกียร์ออโต้หกสปีดนะครับกระจกข้างครับปรับและพับแบบไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวให้ด้วยนะครับคันนี้ติดตั้งบันไดเหยียบขึ้นประตูให้เรียบร้อยพร้อมโลโก้ Wildtrak เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อเนี่ยเขาได้เป็นล้อแม็กอลอยนะครับของเดิมนะฮะจากโรงงาน Ford เลยนะครับนี่นะน็อตหกรูนะครับดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่ล้อนะครับแล้วก็ได้ล้อเป็นขอบสิบเจ็ดนะฮะล้อขอบสิบเจ็ดดอกยางลึกๆปียางใหม่ๆแบบนี้ให้พร้อมใช้งานนะครับสำหรับรายละเอียดช่วงล่างก็ไม่มีดัดแปลงมาไม่มีแต่งนะครับไม่มีเสริมอะไรมาทั้งนั้นนะฮะคันนี้ โช้คอัพเดิมโรงงานครับนี่โอ้โหสวยมากนะคันนี้นะครับ สองจุดสอง Wildtrak นะครับ Ford Ranger นะครับมือเปิดครับสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะครับสภาพตัวรถเนี่ยโดยรวมสวยมากผู้ชมนะครับนี่เบาะภายในนะครับก็เป็นเบาะตรงรุ่นเลยนะครับ Wildtrak นะฮะสีดำตัดกับสีส้มแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction ครับอันนี้ให้ cruise control มาด้วยโอ้โหฟังก์ชันครบเลยสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วก็วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับ คันนี้กับเลขไมล์ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน โลคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมลองสตาร์ทให้พี่ๆรับชมกันด้วยได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับรายละเอียดฟังก์ชันเดี๋ยวเรามาดูกันหลักๆทีหลังนะครับเดี๋ยวตอนนี้พาชมโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับน็อตสบีฝั่งขวาครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับนะฮะทั้งตัวในและตัวนอกทั้งบนและล่างแบบนี้นะครับแล้วก็แผ่นเพลทนะฮะเลขตัวรถนะครับตรงเล่มแน่นอนครับไม่มีชำรุดสูญหายนะครับสครับเพจ Wildtrak สวยๆนะฮะนี่น็อตนะครับของเดิมโรงงานนะคุณผู้ชมนะครับเบาะใหม่ๆตึงๆไม่มีช้ำ นะครับ โอ้โหได้คันนี้ไปในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผู้ชมนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดแบบนี้เลยนะฮะอ่ะ นะครับโครงสร้างนะครับก็รถปี สองพันสิบห้า นะครับสภาพนี้เนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับพี่ดูนะภายในนี่นะครับเบาะหนังสี่ประตูนะครับนั่งสบายๆครับคันนี้นะฮะเอาไปใช้งานกันนะครับขับขี่ภายในบ้านภายในครอบครัวกันนะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับโครงสร้างนะฮะแบบนี้เลยนะครับนี่ โอ้โหรายละเอียดตัวรถนะครับสวยงามนะฮะ ล้อนะครับล้อเดิมนะครับล้อเดิมนะครับช่วงล่างเนี่ยก็ไม่มีพลิกคว่ำมานะครับนี่น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีเสริมนงเสริมแหนบมานะครับ อ่าช่วงล่างนะครับ สวยนะฮะแล้วก็ผิวพรรณ body ด้านข้างนะครับเนียนกริบเลยนะครับนี่ High Rider นะครับ Ford Ranger High Rider สองจุดสอง Wildtrak นะครับ ไฟท้ายครับของเดิมโรงงานครับหลอดไฟนะฮะไม่มีเสียไม่มีขาด นะครับได้เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้นะครับมาพร้อมกันชนด้านท้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบนะครับป้ายทะเบียนห้ากทสามสองห้าศูนย์ นะครับ ฝาท้ายนะฮะโลโก้ Ford สวยสุดๆนะครับโลโก้ของเดิมโรงงานครับกระบงกระบะนะครับแม็กไลเนอร์นะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ นะครับ มี mark แต้มนะฮะของศูนย์มาด้วยนะครับแสดงว่าคันนี้เคยเข้าเช็คศูนย์มานั่นเองนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับ นี่นะฮะมี roll bar มาให้ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้ นะครับนี่ roll bar ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับฝั่งนี้ก็เดิมๆนะฮะสีผิวพรรณเราเก็บงานให้เนียนกริบ นะครับเพราะว่ารถนะครับเราต้องเอามาสปาเก็บงานให้นะครับให้เหมือนออกห้างตอนมือหนึ่งป้ายแดงนั่นเองนะครับนี่บันดงบันไดนะครับคงสภาพมาอย่างดีนะครับ อ่ะ นี่นะฮะฝั่งนี้ นะครับเบนอาร์ค เห็นชัดเจนนะครับเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม นะครับราคาประหยัดแบบนี้พี่ได้สี่ประตูออโต้ไปใช้งานถือว่าคุ้มเลย นะครับถือว่าคุ้มเลยน็อต นะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับไม่มีการขันไขขยับ นะครับนี่ โอ้โห ภายในนะเบาะยังได้เป็นเบาะหนังด้วยนะฟอร์ด นะครับฟอร์ดก็ขับขี่ดีนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะด้านบนยังติดตั้ง roll bar มาให้ด้วยนะครับสองฝั่งแล้วก็ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยสี่บาน นะครับ คันนี้นะฮะผ่อนได้แค่หกปีนะฮะผ่อนได้แค่หกปีจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันสี่ร้อย แปดพันห้าร้อย ประมาณนี้ นะครับน่าใช้คุณผู้ชมน่าใช้งานนะครับ Ford Ranger นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันออปชันภายในกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทรถให้พี่ๆด้วยนะครับอ่ะ ลองสตาร์ทให้นี่ สตาร์ทเรียบร้อย นะครับเบาะหนังนะลายสวยๆแบบนี้ Wildtrak นะครับเบาะเดิมนะครับจากโรงงานนะครับสภาพตึงๆแบบนี้ปรับ manual นะครับพวงมาลัยอย่างที่ผมแจ้งไป multifunction พร้อม cruise control นะครับระบบกระจกด้านข้างนะฮะก็สามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับตอนนี้ผมสตาร์ทไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับ เข็มหน้าปัดเรือนไมล์โอ้โหค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับจอดิจิตอลตรงกลางนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนกับอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะแสดงค่าพวก น้ำมันนะครับแล้วก็ความร้อนนั่นเอง นะฮะ ตัวจอตรงกลางนะครับก็มีมาให้เช่นกันนะครับคันนี้สามารถฟังเพลงฟังวิทยุได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้สั่งการด้วยเสียงได้นะครับแล้วก็ คอนโซลด้านหน้านะฮะแผงควบคุมบริเวณเครื่องเสียงเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับนี่ล็อกกระจกอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะพอล็อกเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหขึ้นเป็นแบบว่ารูปกุญแจให้นะ นี่เมนูฟังเพลงแรงต่าง shortcut ก็ใส่มาจัดเต็มเลยนะครับแอร์แบ็กมีให้เรียบร้อยครับคันนี้คอนโซลด้านหน้าก็ใหม่ๆเลยนะครับแอร์นะก็ปรับแบบ manual นะครับมีรูเสียบ ยู เอส บี เอ่อขออภัยนะ power outlet ให้ สองจุดสอง ฝั่งนะครับนี่ นะคอนโซลคอนโซลตรงกลางนะครับเกียร์ออโต้ครับแบบนี้หก speed นะฮะเบรกมืออยู่ตรงกลางครับมีที่วางแก้วให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ที่พักแขนพักศอกนะครับวัสดุหนังนะครับด้านในก็สามารถเก็บของได้นะครับนี่ นะไฟเปิดใช้งานได้นะครับ ด้านบนก็จะมีที่เก็บแว่นให้นะครับที่เก็บแว่นให้นี่นะครับมีกระจกให้เรียบร้อยนะครับที่บังแดดพลาสติกยังไม่แกะนะครับรถคันนี้ ปี สองพันสิบห้าจดสิบหก นะครับก็ประมาณ เก้า ปี สิบ ปีนะครับประมาณนี้นะฮะในราคาแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าผู้ชม นะครับเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับนี่เล่มอะไรต่างๆก็อยู่ครบเลยนะครับ วัสดุนะครับต่างๆเนี่ยก็เป็นหนังนะครับหนังนะ คันนี้นะครับผ่อนชิลจริงๆนะครับหกปีหมดไวด้วยปกติเนี่ยผมจะคิดเรทดอกเบี้ยให้เจ็ดปี นะครับหมดไวนะครับแค่เดือนละประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับพี่ได้รถกระบะแบบนี้นะครับคันใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลย นะครับใครสนใจนะครับทำยังไงฮะติดต่อมาที่คอนแทคด้านล่างได้เลยนะครับหรือเข้ามาที่บริษัทพออโต้นะครับติดต่อผมท็อปพออโต้ได้เลยนะครับ อ่ะเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างครับเครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะฮะนี่นะครับเครื่องยนต์ของ Ford นะครับ สองจุดสอง ดีเซลนะฮะคันนี้นะครับเครื่องยนต์ก็ไม่มีแต่งไม่มีเปลี่ยนไม่มียกมานะครับเดินเครื่องมาแบบปกติแบบนี้เลยใช้งานได้ปกตินะครับกรองแอร์กรองอากาศต่างๆเดี๋ยวเช็คให้นะแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวช่างก็เช็คให้หมดนะครับมีช่างจากภายนอกเนี่ยเข้ามาตรวจรถให้นะเป็นมาตรฐานสากลเลยนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้นะครับของเหลวเดี๋ยวเติมให้ตามระดับมาตรฐานพี่ไม่ต้องห่วงพี่ซื้อออกไปนะครับพี่ใช้งานอย่างเดียวนะครับดูแล maintenance ตามระยะพอ นะครับ นี่ โครงสร้างนะด้านหน้านะครับก็รูกลมสวยน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะครับแบบนี้นะพลาสติกคลุมอยู่สภาพเดิมนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทุกอย่างครบ นะครับครบเลยนี่ นะครับน็อต ด้านบนครับสติ๊กเกอร์รอยเหรียญบาทอยู่ครบนะครับรูระบายอากาศกลมสวยแบบนี้ นะครับนี่ได้สภาพนี้ไปเลยนะครับในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจนะฮะรีบโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทพออโต้สาขาที่สองนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพแบบนี้นะอยู่ติดถนนสุวินทวงศ์นะครับซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งครับใครมาไม่ถูกก็ add ไลน์ผมมาเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับง่ายกว่า นะครับติดต่อสอบถามได้มีเครดิตนะอยากผ่อนเท่าไหร่นะครับอยากดาวเท่าไหร่มีเงินมีงบดาวไหมมีรถ turn อะไรยังไงนะครับสามารถปรึกษาได้เลยนะครับปรึกษาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ภาษีพรบต่อผมดูแลให้ครบไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันนะครับอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถได้นะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ใครที่ไม่สะดวกมา รับรถด้วยตัวเองนะครับเรามีบริการรถสไลด์ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเจ้าชายรถกระบะด้วยนะครับผมท็อปพออโต้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ